กับช่องชายหล่าครับ นี่พาไปวัดครับผม กินได้กันถ้าบ่คาคอ มากับพระเอกครับ
เบิ่งนะ
นี่เลย
โอ้ย
สวัสดีเลย สวัสดี FC เลย
เออ เมื่อคืนนี่
นั่น
เมื่อคืนนี่ FC บอกมาขอมาไล่เว้ย
เดินครับผิดหลวง หยุด หยุดร้องเพลง หยุดร้องเพลง นักหู ไปหาเด็กเออดีกว่า
อันน่ะ
เดี๋ยว
มากันจากโตเนี่ย เพื่อนโตมันเลย
สงสัยต้องได้เอาเชือกมัดกันผูกแต่ละคนแต่ละคนไว้ ย่านมันแล่นหนีนะครับ
เอาละ เป็นถือกล้อง ถือแหน่ ถือกล้องแหน่นะ นี่บอกอะไรไปอีก
แอะ
เข้าไปได้ไหม
ได้
บ่เข้าได้บ่ บ่ไปย่านพระ บ่ไปย่านพระ
ไปครับไป ล่าสุด มาวัดแล้ว <laughs> ลืมเอาตลับเมตรมานำนะอ้ายเนาะ เออ <laughs> อ๋อ แสดงว่าหัวแต่เฮ็ดต้น
มีแต่รูปปั้นเลย ฮะ มีแต่รูปปั้น
พระของแท้นอนอยู่
แต่อยู่ไหน นอนอยู่ไหน
เฮ้ย ศาลาไหน
ศาลาแม่เอิ้นกุฏิห้าขวด
มีจากไหน
มาสิมานมัสการ หัวแต่เฮ็ดตัวนี้
ขางูไหม ขางู ฮะ ขางู
บ่
แม่น
อ๋อ
ถอด ถอด
เจ้ามาเล่นกันอยู่
แม่น บอกว่า เอ้ย หมอวันก่อน
แล้วขึ้นมะขามมาไป หาขึ้นมะขามมาครับพี่น้อง ไปเลย ไปเลย
ที่ได้เออบ่มาค่ะ เออ เอามาติ่งโตอยู่ไหนวะ อยากบ้านบ่ อยู่ข้างหน้านั่นมั้ง มาถือเพราะว่าหนูมันไปถือน้ำแข็งอยู่ ไปมองร้านค้า ไปมองร้านค้า เพื่อเจอมัน น้องจะได้เลยวันนี้บ่เจอเอง โอ้ค่ะ ค่ะนั่งเนาะ ว่าน้องมาเนี่ยนะ
บ่มีหยังมากมายครับ
เมื่อย เมื่อย
อยากนอนพร้อม เมื่อคืนนี้กินหมูกระทะหนักหนักเติบเลยแหละ โอ้ย เอฟซีบ่เข้ามาเบิ่งเว้ย
ไลฟ์สดเมื่อคืน
อันนี้จะสงสัยนะว่าเสียค่ายังไง เมา ลม
ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่อีกช่องหนึ่ง
เฮ็ดคลิปไปขอสัญญาณของหมอเนาะ
ฮะ ไป บ่ไลฟ์สดเลยวะ คันมีรถแห่อยู่บ้านเฮาอาจสิไลฟ์สดอยู่
คนลากันนะ
ครับผม
ได้เถอะ
อ๋อ บ่ซื่น
บ่ซื่นปานใดครับ นี่ครับ โชเฟอร์ด้วยนี่ เกินนี่หนักไปแน่
โอ้ นอนโมคืนเลย
แม่นหนักหยังหรอก หนักหมูกระทะ
โอ้
อีเด้พูดตดเต็มหมู
มันยืงอ่ะ
กินหมูดิบเนาะ นี่ครับเบิ่งดากเลยนี่ <laughs> นี่แหละมองตดนะ ตัวออกก็ดิ
เมื่อคืนนี่นั่งรอกัน รอเอฟซีเข้ามา โอ้ เอฟซีบ่เข้ามาเลย
เอฟซีบ่เข้ามาเลย
ต้องเปิดเพลงเงือกฟังแล้วเหรอเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่เงียบแม่ โอ้ จะว่าเฟซนี่คนเข้ามาอยู่วะ เจ้าออกเจ้าขออยู่
ครับ มาตอนอยู่ขึ้นมะขามครับ เปลี่ยนฟิวครับ โอ้นะครับ เห็นดำๆมาคนนะครับเนี่ย สำหรับคำสิงครับ
ทักทายเอฟซีด้วย
โย่ หมอสลินโย่
หักไปแล้ว ตามเอาเลย ขอแม่ ตาโล่ ไปตาโล่ไปล้างขาไป
ครับเด็กน้อยครับ
บรรยากาศคล้ายๆครับโอ้เดี๋ยว
บรรยากาศแต่โอ้ยอย่าคุบกบบักละโอ้ยบัตันออกเนี่ย บรรยากาศเที่ยงครับตอนนี้
เที่ยงแล้วบ่
ตรงเลยดิ
ว่ากูหิวข้าว
มันบอก
แต่ตื่นกับ8 9 โมงอ่ะเนาะ
ตื่นกับ8 โมงยี่ละย้อนขึ้นเช้าเด้อไอ้สมรักตัวนั้น
เมาหมูกระทะอ่ะ
ยังหมูกระทะ
บักขามครับ โอ้เมื่อยแฮงว่ะเพลียเนาะนอนดึกอ่ะก็สิเพลียโอ้เด้ผู้สาวเห็นน้อยนะจับตาเบิ่งกันนะเออนั่นน่ะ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 
ไอ้บอลตัวเด้อ
เอ้ยเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปซุปเปอร์บอลเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปหาผู้สาว
ไอ้มักจบ
ที่เต็มที่
เพราะว่าไอ้ครับแม่ครู
เปียกก็ดังซื้อแมคโคร
ที่ว่าไอ้ย้อนไป
ไอ้มักโจ๊ก
ตายเหรอให้คนผู้น้อยขึ้นเนาะ
เอ๊ะตัวขึ้น
ปักลาอะไรขึ้นน่ะจ้อยก็มู
ได้บอลขึ้นยังแกะ
แม่น
ไอ้บอลเพียงงามจ้ะจะเพิ่งกิน
ไม่เป็นได้เครื่องคู่บ่ลาม
จะว่าตะคืน
มันบ่หลายไม่ได้
บ่หลายเนาะบ่ได้ก็บ่เป็นหยังไปหิวข้าว
อยู่นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวป่ะพี่
เนี่ย
มีร้านก๋วยเตี๋ยวป่ะ
มี
ไปบอลปะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หัวมุมนี่โจะโจะเลยเฮา
ต้องเลี้ยงนี่ไอ้
เดี๋ยวอ้ายเลี้ยงเอง
หาของฝากให้เราจะขวดนี่เด้อ